นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ
อ้าวบีมเปิดพัดลมอีกทำไมอ่ะยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ใช่ ยังไม่กลับอีกเหรอพวกเราสองคนจะปิดห้องแล้วนะ
ก็อากาศข้างนอกมันร้อนน่ะ ใครจะขับรถกลับบ้านไหวล่ะ ฝุ่นก็เยอะ ควันก็เยอะ แดดก็ยังมาแรงอีก ขืนกลับตอนนี้นะ ฉันไหม้ตายกันพอดี
ก็จริงแหละ ช่วงนี้นะ อากาศร้อนมาก เมื่อวันก่อนอุณหภูมิสูงตั้ง 40 องศาแน่ บางคนอะนะ ก็ว่าโลกร้อนอะคือปรากฏการณ์เรือนกระจก บางก็ว่าโลกร้อนคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
แต่บางคนเขาก็ว่าโลกร้อนเนี่ย คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะ แล้วถ้าอย่างนั้นโลกร้อนเกิดจากอะไรล่ะ
เธออยากรู้กันใช่ไหมล่ะว่าโลกร้อนเนี่ยเกิดจากอะไร งั้นมา เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง ภาวะโลกร้อนเกิดจากการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของอากาศบนโลกสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ ที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น จนก่อให้เกิดเป็นภาวะเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของวิกฤตการณ์โลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง
แล้วการกระทำไหนของมนุษย์บ้างล่ะ ที่ทำให้ปริมาณของก๊าซเรือนกระจกสูงขึ้น
ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในจังหวัดของเราเลย นั่นก็คือการเผายังไงล่ะ ที่มีทั้งการเผาหน้าดินของเกษตรกร การเผาขยะที่ไม่ได้ผ่านการคัดแยก นอกจากจะเป็นการเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศแล้ว ยังเป็นการสร้างมลภาวะในอากาศอีกด้วย และด้วยปัญหานี้ทางจังหวัดของเราจึงได้มีการจัดรณรงค์ปลูกป่า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในจังหวัด และช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาของคนในจังหวัดนั่นไง
นอกจากนี้จังหวัดของเรายังมีการรณรงค์ให้แยกขยะตามสีของถังขยะ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ และยังสามารถนำขยะไปกำจัดได้อย่างถูกวิธีนั่นเอง
จะว่าไปการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นอีกด้วยนะ แต่ว่าเธอไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะว่าห้องเรียนสีเขียวของเรา มีแนวคิดในการอนุรักษ์พลังงานมากมายเลยแหละ ยกตัวอย่างเช่น มาตรการ2ร4ปซึ่งได้แก่รอที่ 1 ล้างแอร์หน้าร้อนรอที่ 2 ลดเวลาการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าปที่ 1 ปรับอุณหภูมิแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียสปที่ 2 ปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้งานปที่ 3 เปลี่ยนเป็นหลอดไฟที่ประหยัดพลังงาน และปที่ 4 ปลดปลั๊กไฟที่ไม่ได้ใช้งานนั่นเอง
สุดท้ายนี้ รู้คิด
รู้ใช้
รออร่วมใจ
ลดใช้พลังงาน